ครับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับคลิปนี้จะมาแนะนำใช้คำว่าแนะนำดีกว่านะครับว่า ทำบุญแบบไหน ถึงจะได้อานิสงส์ มากที่สุดถึงจะเห็นผลทันทีทันใด เราอยากจะทำอะไรเราก็ทำ อยากบุญก่อนอื่นต้องเข้าใจคำว่าบุญก่อนนะครับบุญก็คือความดีการกระทำที่เป็นความดีการกระทำที่เป็นมงคล การกระทำที่เป็นบุญก็คือการไม่ทำชั่ว เพราะว่าความดีกับความชั่วเป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม การกระทำอันใดที่เป็นบุญกุศลก็คือเป็นคุณงามความดีคุณงามความดีก็คือ การไม่ทำชั่วไม่ทำผิดบาปต่อหลักธรรมนั่นเอง อยากทำบุญก็ทำคำว่าบุญบุญเกิดจากการทานอยากทานก็ทานอยากให้อะไรก็ให้คิดปุ๊บทำปั๊บอยากจะไปวัด ก็ไปวัดอยากจะสวดมนต์ก็สวดมนต์อยากนั่งสมาธิบุญเกิดจากการทาน บุญเกิดจากการทำสมาธิบุญเกิดจากการปฏิบัติธรรมบุญกริยาวัตถุ10อาการ10ประการ ที่ทำแล้วเป็นบุญ บุญเกิดจากการนั่งสมาธิบุญเกิดจากการเนกขัมมะบุญเกิดจากมีอยู่10ประการนะครับ โกโก้พระวนาก็ความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไปเปิดดูนะครับถ้าท่านใดมีก็ไปเปิดดูว่าบุญ10ประการมีอะไรบ้าง แต่บุญอาการกริยาที่เป็นบุญอันแรกก็คือการทานทานคือการให้คือบันไดข้อแรก ของบุญก็คือการทาน บารมีข้อแรกไปสร้างบุญสร้างบารมีกันเถอะบารมีข้อแรกก็เกิดจากการทานทานบารมี ทานมีก็ทาน ไม่มีแต่ก็ยังอยากจะทานอยากจะให้ นั่นก็คือเป็นทานขั้นที่สอง ทานขั้นที่สามก็คือปรมัตถะถึงไม่มีเหนื่อยยากลำบาก แม้กระทั่งการสละกายวาจาใจสละอัตภาพความเป็นอยู่เพื่อปฏิบัติธรรมอันนั้นคือการสละจาคะขั้นสูงสุดก็คือการปรมัตถะ อยากจะซื้อของ อยากจะซื้อนมให้คุณแม่ก็ซื้อคิดปุ๊บทำปั๊บ เวลาเราอยากได้อะไรเราก็ได้ปั๊บมีคนหิวน้ำเห็นปุ๊บอยากจะซื้อน้ำให้กินเอาให้ปั๊บ นึกอะไรอยากทำปั๊บก็ทำถ้าเป็นคุณงามความดีอันนี้คือเคล็ดส่วนตัวของพ่อมดน้อยนะครับผมก็จะคิดอย่างนี้ แม้กระทั่งเวลาเราขับรถไป มีรถข้างหน้าเขาจะเลี้ยวเราชะลอจอดปุ๊บ จอดปั๊บเขาก็เลี้ยว เวลาเราอยากจะเลี้ยวก็จะมีรถข้างหน้ามาชะลอจอดให้เรา อันนั้นก็คืออานิสงส์โดยตรง แต่ไม่ใช่ว่าทำแค่ครั้งเดียวนะครับทำเรื่อยๆถึงจะไม่เห็นผลในวันนี้ เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆคิดปุ๊บอยากจะให้ก็ให้อยากจะสวดมนต์ก็สวดมนต์อยากจะนั่งสมาธิก็นั่งสมาธิ อยากจะพูดดีพูดเพราะก็พูดดีพูดเพราะคิดปุ๊บทำปั๊บเวลาอยากได้อะไรก็จะได้ เราต้องให้ก่อนนะครับให้ก่อนได้ก่อนให้สุขได้สุข ให้ความจริงใจ จริงใจในการที่จะปฏิบัติธรรม จริงใจในการที่จะตั้งมั่นตัวเองเป็นคนดีถึงจะถูกหวยไม่ถูกหวยก็ตามแต่จะเป็นนักลงทุนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็ยังตั้งหน้าตั้งตาและมุ่งมั่นในการทำดีต่อไป เวลาเราติดขัด แล้วเราก็จะมีสิ่งบางสิ่งเข้ามาช่วยเหลือ เราให้แสงสว่างกับใคร ถ้าเราติดขัดในความมืดมิดเราก็จะเจอแสงสว่างถ้าไม่จากบุคคลอื่นก็จะเป็นจากเบื้องบนหรือปัญญาก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง อานิสงส์เราจะไม่พูดผมจะไม่พูดถึงอานิสงส์นะครับแต่ผมจะพูดข้อคิดเล็กๆน้อยๆว่าทำเรื่อยๆนะเล็บเราวันหนึ่งยาวเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะครับแต่เผลอแป๊บเดียวได้ตัดละผมเหมือนกัน ยาวแป๊บหนึ่งก็ยาวเพราะว่าเขาก็เติบโตงอกงามผมก็ยาวขึ้นทุกวันทุกวันก็คือทำแบบสม่ำเสมอ คิดดีเรื่อยๆพูดดีเรื่อยๆทำดีเรื่อยๆ อยากจะ ซื้อของให้แม่อยากจะทำก็ทำคิดปุ๊บทำปั๊บแต่บางคนบอกว่าอยากจะไปวัดไปทำบุญจังเลย เดี๋ยวก่อนเลื่อนก่อนเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีก แต่พอฝัน สมมติว่าฝันเป็นตัวเลขนะ ฝัน563ตั้งแต่งวดที่แล้ว ฝันปุ๊บก็เลื่อนปั๊บ มันทำไมเลื่อนออกอีกเลื่อนเลื่อนเพราะว่าเวลาเราอยากทำอะไรเราก็เลื่อนไงท่านก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน ผัดไปก่อนผัดไปก่อนผัดไปก่อน อย่าเลื่อนนะ คิดปุ๊บทำปั๊บ ถึงยังไม่มีกำลังทรัพย์ที่อยากจะทำแต่ถ้าตั้งจิตว่าอยากจะทำถ้ามีจะทำจริงๆเราก็ทำ ท่านก็จะได้รับความสำเร็จ อยากจะให้ก่อนได้ก่อนไหม ถ้าเราเป็นชาวนาเราอยากเกี่ยวข้าวเราก็ต้องหว่านลงไปก่อนไหมเราต้องหว่านเมล็ดข้าวเปลือกไปก่อนไหม อยากจะมีโชคก็ต้องให้โชคบุคคลอื่น เราเคยให้อะไรใครง่ายๆไหม ถ้าเราเคยให้ใครง่ายๆให้ไปเรื่อยๆให้ไปเรื่อยๆให้ง่ายๆเราก็จะได้ง่ายๆแต่ถ้าเราให้แบบมีเงื่อนไขเวลาเราอยากจะได้เราก็ต้องได้แบบมีเงื่อนไข อย่างเบื้องบนครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ต้องปฏิบัติต่อท่านก่อนไหมถวายของสักการะไหว้ส่งบุญบารมีทำดีเพื่อท่านก่อนไหมถ้าเหตุปัจจัยสมควรแล้วเบื้องบนข้างบนก็จะประทานพรมาให้เอง อันนี้โดยส่วนตัวผมนะ ผมก็จะชอบคิดแบบนี้แหละว่าเราต้องให้ก่อนได้ก่อนไหม บางอย่างถ้ายังไม่ได้หรือยังไม่ถึงเวลาก็อุปมาได้ว่า บุญบารมีเราอาจจะยังไม่เต็มเปี่ยมน้ำมันอาจจะรั่วนะแก้วน้ำมันอาจจะรั่วตรงนั้นตรงนี้อยู่นะ เราก็ต้องตั้งใจทำดีต่อไปไหม สรุปสั้นๆคลิปนี้นะครับ อานิสงส์ในการทำบุญให้ได้เร็วๆคิดปุ๊บทำปั๊บอยากทำอะไรก็ทำอยากละบาปก็ละบาปอยากละชั่วก็ละชั่วอยากช่วยคนก็ช่วยคนตามอัตภาพตามสิ่งที่เราเป็นอยู่ อยากไหว้พระก็ไหว้พระ ให้วัตถุก็จะได้วัตถุให้ใจก็จะได้ใจ ให้สุขก็จะได้สุข ให้ความร้อนวุ่นวายให้คำพูดที่ไม่ดีต่อคนอื่นสิ่งนั้นต้องย่อมย้อนกลับมาหาตัวเรา ตลอดเวลา นี่คือวัฏจักรแห่งกรรมเราเป็นคนทำกรรม หลังจากนั้น กรรมดีและไม่ดีก็จะย้อนกลับมาหาที่ตัวเราเอง ให้ง่ายๆก็จะได้ง่ายๆนะครับ ให้แบบมีเงื่อนไขมีข้อต่อรองท่านก็จะต้องมีเงื่อนไขมีข้อต่อรอง ให้ก่อนย่อมได้ก่อน นะครับ คิดปุ๊บทำปั๊บอยากทำอะไรก็ทำถ้าเป็นเรื่องดีถ้าเป็นบุญกุศล ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่นแต่ถ้าเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องเบียดเบียนตัวเอง เพื่อในการทำดีกับสิ่งใกล้ตัว เพื่อในการรักษาศีล เบียดเบียนอารมณ์เบียดเบียนความอยากเบียดเบียนกิเลสบางอย่างเราก็ต้องทำ นะครับ คลิปนี้กับผมโกโก้พ่อมดน้อยไม่ได้มาพยากรณ์นะครับ มาพูดคุยให้ข้อคิดธรรมะท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์เป็นพลังงานใจที่ยอดเยี่ยมโกโก้พ่อมดน้อยคนเดิมนะครับมีคำพยากรณ์อยู่จะทำรอบบ่ายละกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายสวัสดีครับ